สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมนทการผ้ารวยเส้นเศร้าผ้าโชค มือนี้แม่น้อยผ้ารวยกับสิผ้ามาตามแนวทางห้าน้อยของอาจารย์เซียนซาอูคือเก่าเนาะค่ะ ห้าน้อยของอาจารย์เซียนซาอูห้าเมื่อวานนี้เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี แตกสามโต เอฟ ซี โชคดีโชคมันกับอาจารย์เซียนซาอูเฮาบ่ ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นให้วิ่งรูดไว้ที่ห้า กับแปดเนาะค่ะ แอดก็ลงไปในคลิปว่าเด่นสุดๆคือห้า เฉพาะกิจกติด ห้า วิ่งรูดเนาะค่ะ นี่ค่ะคือเลข เฮาให้ไว้เมื่อวานนี่มันอาจสิมืดเด้อค่ะมืด เพราะว่าแอดลูกไม่เฮ็ดตีสี่ แอดลูกไม่เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ปกติตีสี่มันก็สิแจ้งค่ะแต่ว่ามื้อ วานนี่ฝนตกมื้อนี้มันก็เลยครึ้มเลยมืด ออกไปเฮ็ดทางนอกก็บ่ได้ค่ะ มาเฮ็ดอยู่ในเรือนมันก็มืด เนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อ เลขของเฮาก็เข้าสามตัวตรงแปดหนึ่งสี่ ยู วี ไอ พี เนาะค่ะ ปกติ เฮาก็เข้าหนึ่งหาตัวเจาะ เนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามก็คือสิโชคสิมานกับทางช่องเฮาอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อว่าอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิให้แนวทางไว้ตัวใด เฮาก็มาเบิ่งมา ชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนซาอู
สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สบายดีเนาะ อากาศก็ดีแต่ถ้ามีคลื่นสัญญาณก็บ่ดีฮ้อนมันจังไดล่ะฝุ่นลม ลมข้ามคืนนี่ สัญญาณก็บ่ดี ลมลมทั้งลมทั้งฝุ่นเดียว
ทั้งพี่ฝน
แต่พอดี
ทั้งพี่
จะได้เนาะหมานบ่เมื่อวานนี่ ฮานอยฮาเมื่อวานนี่หมานบ่ เอามาตามต่อเนาะ มื้อนี้ เอาจะไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวมันสิไปก่อน โอ้ยโยงโยงก็หลาย วันนี้มาจดห้าน้อยเอาไปน้ำกันเด้อห้าน้อยห้าน้อยห้าน้อยวันที่ยี่สิบเอาวิ่งรูดหนึ่งกับแปดเด้อ หมุนหน้าหมุนหลังอยู่
วิ่งรูดหนึ่ง
โทรศัพท์ ขึ้นหน้าจอกับ ก็บ่ได้ ภาพมันแห่งบ่ดี
หนึ่งกับแปดค่ะ
วิ่งรูดหนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดเอาไอ้สองตัว
มัด
สองตัว
รวม
จดไปตามกันเด้อ เอฟ ซี สามหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หกศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ห้า
หก ศูนย์ ศูนย์สาม
งงงง
ศูนย์ห้า
ไปแล้วไปแล้ว สองสี่สองห้าสองแปด
สองสี่ สองห้าสองแปด
ครับเดี๋ยวไว้นี่จังไรมันเสียงบดีเอฟซีอัน สามตัว แปดหนึ่ง ห้าแปดสอง
สามตัวห้าแปดหนึ่งห้าแปดสอง
บ่อยู่บ่ตรงนั้นมันสิไปจากกันเล่นนี่มานี่เบิ่งไปยัง ไปกัน บ่ว่าทางใดทางนั้นทางนี้คือกันหมดเอาไปหาให้จากกันนี่หรือว่าเห็นเด่น หกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
หกเจ็ด
หกเก้าสองสามหกเก้า
ศูนย์ เจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสองสามหกเก้า
เป็นเลขสามตัวน้อยซี่มันกับบอดีปานใดละมันยังกะเอื้ออะไรนะ เอาต้นดีกันวิ่งรูดหนึ่งกับแปด หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหกศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ห้า สองสี่สองห้าสองแปด ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสอง หกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสองสามหกเก้า นี่แหละที่เลขข้างนอกมือนี่ นี่มันสัญญาณบดีทั้ง เป็นไปเอื้ออาจให้มือนี่แม่เมื่ออากาศก็บดีบดีบดีให้ได้จังนี่ ฮ้อนทั้งกี่คนยามมื้อเช้าก็ได้คนคน ว่าก็ยังไข้เนี่ยอยู่แต่ว่าฮ้อนแต่ไข้เนี่ยแจ้งอยู่ บ่ได้ครึมเครึมละ อืม ถ้าพิจารณาเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อเฮาก็ ไปไปเป็นแนวทางเนาะ ถือว่าว่ากัน ก็บ่ได้เน้นได้ขีดให้กับบ่นี่ ก็เล่นตามหลักมันนั่นล่ะเล่นตามเลขเล่นนั่นล่ะ เอฟ ซี เฮาก็เจาะตามเลขเด่นเฮานั่นล่ะ เลขเด่นเฮามี รถได้อยู่เด้มันบ่เข้าเสมอไปกันเล่นกันตัวละ สองบาทสามบาทไปละ เมื่อวานมันก็สิได้แน่ มื้อนี้ก็สิได้กันอยู่ดอก เอฟ ซี เฮามื้อนี้ ก็ อยู่ระหว่างสองสี่สองห้า สี่หนึ่งห้านี่ละมื้อนี้ เอาสุดท้ายก็ เอฟ ซี เฮาก็ ขอให้ ตกตัวกับมันกันอีกเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อเราก็มาต่อกันใหม่ สวัสดีครับผม สัญญาณบ่ดีอีกทาง แย่สุดๆเลย
ก็ขอขอบคุณอาจารย์
กับหน้ากับหลัง
ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะ เบิ่งเอาไว้เก็บเอาไว้เด้อค่ะเพื่อเป็นแนวทางทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดล่ะค่ะ ทางช่องเฮากะให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากัน สำหรับเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้วิ่งรูดไว้นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังแล้ว มันก็มื้อวานนี้ก็แตกสามตัวตรงแล้วก็เข้า หนึ่งห้าตัวเจาะเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็คือสิโชค ดีโชคหมานกับอาจารย์เซียนซาอุเฮาอยู่ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์มาให้ฟังเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพลังเงียบทุกเสียงทุกสายที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม ทางช่องแม่น้อยพารวย ก็ขอขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ สำหรับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และก็เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทุก คอมเมนต์เนาะค่ะ สำหรับ คลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเราก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง เงินทองบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากสุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ